สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจคอนไฟผมออสพลีครับครับช่วงนี้เป็นช่วงเตือนภัยสังคมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ระหว่างสี่แยกวรจักรนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ รถสองคันนะครับ ก็ อีกคันหนึ่งผ่าไฟแดงมานะครับ ก็อีกคันก็วิ่งมาตามปกตินะครับแล้วต่อมาเนี่ยก็มาชนกันนะครับ และขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสน.พลับพลาไชยเขต1นะครับ ทั้ง ร้อยเวรนะครับ แล้วก็ ทาง ตำรวจจราจรนะครับ ต่างฝ่ายต่างช่วยตอนนี้ช่วยกันนำ รถขึ้นรถเพื่อไปทางสน.นะครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็นำส่งรพ.ใกล้เคียงนะครับก็ไม่ควรที่จะประมาทนะครับ การที่เราผ่าไฟแดงเนี่ยทำให้เราอาจได้รับอุบัติเหตุนะครับ เราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรามีครอบครัวนะครับ เราไม่ควรที่จะ ขับรถโดยประมาทนะครับ การประมาทเนี่ยทำให้เราเนี่ยอาจจะสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินและคนข้างหลังเราจะอยู่อย่างไรนะครับก็ฝากบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ขับรถไม่ควรประมาทนะครับ เพราะว่า ขับช้าเราก็ถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราผ่าไฟแดงเนี่ย เราอาจจะได้ รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็สูญเสียทั้งเวลาเราด้วย แล้วก็ เสียการทำมาหากิน แล้วก็ทำให้ครอบครัวเราลำบากด้วยนะครับ ภัยสังคมนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและไป เตือนภัยจุดไหนนะครับ ช่วงนี้ก็สวัสดีครับ